แม่นหมดดีค่ะเพื่อน อู้ ได้เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลย เยอะหลาย เขากำลังออกดอกค่ะ วิวทิวทัศน์ชนบทเยอรมันค่ะเพื่อน ล้อมรอบด้วยทุ่งข้าวสาลีค่ะ เห็นบ่คะนี่ ชนบทของประเทศเยอรมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใกล้ๆบ้านป้ายุค่ะ นี่ป้ายุออกมาเดินเนาะค่ะ เดินเลาะหาเก็บผักป่าก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะว่า อยู่เยอรมันนี่ตามชนบทเขาเจ้าจะเป็นแบบใดเนาะค่ะ เป็นวิวแบบใด บรรยากาศเป็นแบบใดเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่ ล้อมรอบด้วยทุ่งข้าวสาลีมาก แถวนี้เขาเจ้าจะทำข้าวสาลีค่ะ นี่ข้าวสาลีก็จะมีข้าวดอ <laughs> ข้าวสาลีนี่ก็จะมีหลายพันธุ์เนาะค่ะ ก็เหมือนข้าวบ้านเฮาล่ะค่ะ ข้าว กข 15 ข้าวมะลิเนาะค่ะ คล้ายๆต้นข้าวบ้านเฮาล่ะค่ะนี่ ลมพัดวิวๆค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน ค่ะ ชนบท เขาเจ้าจะเฮ็ดไร่ข้าวสาลีเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นพันธุ์นี่จะเป็นพันธุ์ข้าวดอค่ะ จะเก็บเกี่ยวแต่หัวปีเนาะค่ะ เขาต้นสูงแล้วค่ะ แล้วก็จะมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่ยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่ค่ะเนาะ นี่ พันธุ์นี้พันธุ์ต้นสูงค่ะ มันเนี่ย เขาขึ้นหลายป่องแล้ว เดี๋ยวก็เริ่มมาน เดี๋ยวก็ถอกแล้วค่ะเนี่ย ค่ะ เห็นบ่ค่ะนะ นะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ค่ะ จะต่างกันมากมากเลยค่ะ กับพันธุ์เมื่อกี้เนาะค่ะเนี่ย พันธุ์เมื่อกี้นี่เขาจะขึ้นสูงแล้ว พันธุ์นี้ยังต้นเล็กๆอยู่ค่ะนี่ ค่ะ นี่แหละค่ะ ความแตกต่างของข้าวสาลีพันธุ์ดอกับพันธุ์บ่ดอเนาะค่ะ ป้ายุมารีวิวให้ชมไปนำกันค่ะว่า อยู่ต่างแดนอยู่เมืองนอกนี่ เกษตรกรเยอะมากเลยค่ะ เขาเจ้าก็ทำไร่ทำนาก็มีค่ะ นี่ ค่ะ เกษตรกรเยอะเหมือนกันค่ะ ค่ะนี่จะเป็นข้าวสาลีอีกพันธุ์หนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ใกล้ๆกันนะคะนี่แปลงนี่ นี่สังเกตเบื้องลำต้นค่ะนี่ลำต้นเขาจะแตกต่างกันเนาะค่ะ พันธุ์เมื่อกี้นี่ต้นยังเล็กๆค่ะ อันนี้จะเป็นลำต้นเป็นป่องยาวแล้วค่ะนี่ขึ้นสูงแล้วค่ะนะ เห็นไหมคะเพื่อนสังเกตเบื้องค่ะแตกต่างกันเนาะค่ะนี่ ค่ะ เบื้องดูใบดูลำต้นเขาจะรู้ค่ะ ค่ะแปลงนี้ก็ ใหญ่มากๆเลยค่ะในแปลงนี้ แปลงที่เขาเจ้าไถ ใหม่ๆนั่นก็คือ ปลูกข้าวโพดค่ะนะจะปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเขาเจ้าก็ลงปลูกแล้วค่ะ เพิ่งลงปลูกเนาะค่ะ แอปเปิลบีโอค่ะเห็นไหมคะเพื่อนปลูกเป็นแถวยาวเหยียดสวยงามมากๆเลย เกษตรที่นี่เขาเจ้าจะปลูก อีหยังก็อุดมสมบูรณ์แถวนี้ค่ะอุดมสมบูรณ์มากๆอีหลีค่ะใกล้ๆบ้านป้ายุนี่ ค่ะผลไม้ก็ เต็มปีที่แล้วสวนแอปเปิลใกล้ๆกันนะคะนี่แต่จะเป็นคนละพันธุ์เนาะค่ะนี่ออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อน แถวยาว อันนี้จะเป็นสวนเชอร์รี่ค่ะเพื่อนออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากๆเลย ชมแล้วกับ อยากมีสวนผลไม้เนาะค่ะเพื่อนเนาะ อยากเฮ็ดนะเฮ็ดสวนผลไม้ก็สิคงสิมีความสุขด้วยเนาะ อยู่กับธรรมชาตินะ ป้ายุชอบค่ะชอบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติชีวิตแบบพอเพียงเนาะค่ะโอทั้งนั้นค่ะแถวๆนี้เขาเจ้าจะเป็นสวนบีโอเขาเจ้าจะผลิตเองแล้วก็ขายเองค่ะแล้วก็มีร้านขายเองแล้วก็ส่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะนี่ ที่ออกดอกเต็มนี่ก็เป็นเชอร์รี่เปรี้ยวดิค่ะนี่ต้นเชอร์รี่เนาะค่ะเขาเจ้าจะปลูกไว้เป็นเห็ดรั้วค่ะนี่เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะรั้วยาวเหยียดเลย เชอร์รี่เปรี้ยวทั้งนั้นนี่ค่ะออกดอกเต็มเลยค่ะ สงสัยปีนี้จะดกเหมือนกันนะคะเนี่ยดกมากๆเหมือนกันกับปีที่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเขาออกดอกเยอะเลย โอ้แถวยาวเหยียดเลย สวยมากๆเลย ดอกเป็นแบบนี้ค่ะเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยค่ะ แมลงภู่เยอะเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆดอกเป็นพุ่มเป็นพุ่ม สวยมากๆ สตรอเบอรี่ค่ะแปลงนี่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเนี่ยผลไม้แถวๆนี้เนาะค่ะเจ้าเดียวกันหมด ค่ะเขาเจ้าจะปลูกเป็นแปลงแปลง ใกล้ๆกันนะคะนี่สตรอเบอรี่กำลังจับลูกเห็นไหมคะเพื่อนดอกปีนี้สตรอเบอรี่ก็สิดกมากๆเลยค่ะนี่เดียวกันนี่ค่ะ ฝั่งปุ่นก็จะเป็น ต้นเป็นแถวไว้นั่นก็คือลูกพรุนเนาะค่ะนะพวกลูกพรุนค่ะ เห็นไหมคะโอ้ ปีที่แล้วดกค่ะ นี่สวนเชอร์รี่ค่ะเพื่อนออกดอกเต็มเลย สวนหม่องนี้เขาเจ้าให้คนเก็บได้เนาะค่ะ นี่ก็ปล่อยให้คนเก็บได้ค่ะ จะมีตะกร้าให้เก็บเนาะค่ะ เก็บใส่ตะกร้า แล้วแต่เฮาจะเอาตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่ แล้วก็เอาไปชั่งเนาะค่ะ เพราะว่าร้านเพิ่นสิอยู่ใกล้ๆสวนนี่ค่ะ ติดสวนเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปชั่งค่ะ สามารถเฮามาเดินเก็บตามต้นได้ค่ะ สวนนี่เนาะค่ะ เขาเจ้าบ่ได้ล้อมรั้วไว้ ตรงที่ล้อมรั้วนะเขาเจ้าบ่ให้คนเข้าเก็บเนาะค่ะ นี่สวนนี่จะอยู่ติดบ้านเขาเจ้าเด้อค่ะนี่ ติดบ้านเจ้าของสวนเนาะค่ะ อันนี้เขาจะออกดอกโดนแล้วมั้งค่ะเพื่อนนี่ เพราะว่าร่วงหลายแล้วเนาะค่ะนี่ จะออกใบ น้ำจับค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ ร่วงแล้วก็จะจับเป็นลูกนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ ป้ายุมาเจอ เห็นบ่ค่ะเพื่อนน่ะ เห็นบ่ ขาวๆ ค่ะ ป่าผักเสี้ยนค่ะเพื่อน ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ แต่ว่าเขาจะออกดอกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าป้ายุก็สิเก็บเอาอันที่ยอดใหญ่ค่ะเพื่อน อู้ เยอะมากเลยค่ะ มาเจอหม่องนี้ค่ะเพื่อน เห็นบ่ค่ะ ป่าโล่งมากๆเลยค่ะ ใกล้ๆ แต่ก่อนบ่ได้เข้าป่านี่บ่ได้สังเกตดอกค่ะเพื่อนว่ามีผักป่าบ่ เพราะว่าบ่รู้เนาะค่ะ แต่นี่เข้าป่านี่เริ่มสังเกตแล้วค่ะเพื่อน เจอเยอะเลยค่ะเพื่อน เอาไปเก็บค่ะ อยู่ใกล้ถนนนี่ค่ะนี่ ถนนทางรถแล่นเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะเพื่อน ยอด เขาอยากออกดอกแล้ว แต่ว่ายอดงามงามค่ะ เก็บไปคั้นส้ม กินกับป่น กับ เบิ่งค่ะเพื่อน เยอะเลยค่ะ เยอะมากๆเลย แม่นหมดดีค่ะเพื่อน อู้ ได้เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลย เยอะหลาย เขากำลังออกดอกค่ะ แต่ก็ยังยอดอ่อนๆ อยู่ค่ะ กำลังออกดอกค่ะเพื่อน นี่ยอดใหญ่ๆ ค่ะ อู้ ยอดใหญ่ๆ ค่ะเพื่อน ยอดใหญ่ๆ เลย ค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะบัดนี้ พอแล้วค่ะเพื่อน ได้พอคั้นส้มแล้วค่ะ แม่นหมดเลยค่ะ แต่ว่าเขาออกดอกแล้วเนาะค่ะ ป้ายุก็เก็บเอา อันมีดอกแน่ อันบ่มีดอก แล้วก็ดอกกำลังตูมก็มีค่ะ ป้ายุเอาเนาะค่ะ ค่ะ เข้าบ้านแล้ววันนี้ค่ะเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะเพื่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย